สวัสดียามเช้าเพื่อนๆ รดน้ำต้นไม้นะครับผม รดน้ำต้นไม้ นี่ก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยน้ำว้าเนาะเพื่อนๆ มะพร้าวน้ำหอมนะเพื่อนๆ มะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวก็เอาขี้วัวมาโรยเพื่อนๆ ก็เอาขี้วัวมาโรย รดน้ำ เมื่อไหร่เนาะจะได้กินลูกเนาะ สองต้นนี้เพื่อนๆ เริ่มจะโตแล้วเพื่อนๆ น้ำต้นไม้เช้าๆ สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ